400ได้800
ถ้า400ได้800
นี่แรกให้พี่
ถ้าสี่ตัวได้1,200
สี่ตัวเหรอ
มีหกใช่ไหม
มี3 เม็ดเลยพี่
เดี๋ยวผม200
ในจานมีเต๋ากี่เม็ดก็มีหมดเลยนะ
ชุดเดียวเลย
542วันนี้
ถ้าสี่ตัวได้ 1,200
นี้มีเอี่ยวใช่ไหม
11นี่7ต่อทั้งทุน
แมน
11 ต่อไม่ได้แต่ถ้าตัวอย่างเงี้ยสองตัวสองตัวอย่างเงี้ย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 ก็ได้5 6 2ทุน
บกนี่ ซื้อก็ซื้อ
542 ไปแรกใครไปไหน
อะไรวะ
542ใบแรกใครไปไหน
ผม
54 542 11ลงทุน300
เอาเหล้า
เสียแล้วเนี่ยแทงไปเมื่อกี้ยังแทงก็เสียอยู่ ทั้งยับทั้งแทงหมดเมื่อกี้ อะไรเนี่ย
456ครับ
ปลา
ยอดรอบนี้4 5 6มึงเต็มเครื่องไปแล้วน้องรัก
ไป
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ผม เต็งต่ำไปนะ
ดีเลนกักพี่ทิ้งแล้วกัน เอาเดี๋ยวไป
เต็งต่ำไป200
ไปคนละใบใช่ไหม ไป
เอาตามน้องเขาดีกว่า
เล่นเลยพี่จง
ไม่ได้หยิบของข้าเพราะผมก็รักเขา200
เอาเลยพง
เอา6สูงใบหนึ่ง เต็งไปหก
เอาเต็งหกเลย
อยู่นี่ร้อยนี่ร้อย ต้องคุณเต็งต่ำไป
มาโดนตัวเสียจนได้
ออกอะไรครับ
633ไปเสีย600
พี่วัดออกอะไร
633
3 3
ร้อยหนึ่ง
ได้200เต็งหก
นี่พี่
ดีกันไปดีกันมาเยี่ยมลงตัวถูกกันเลย
ที่มาค้าง200
ทีแรกลองผิด
ได้400
เออ
พี่วัดได้400
ใคร ใครได้400
มันออกอะไร
633
อ๋อไม่ใช่456ใช่ไหม
เดี๋ยวมาเลยโอ้
โยนก็ไปปั่น
3,000หมดเลย2,200
เอาเปิดไหม3ต่ำตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แม่ผมเอา6
542
แม่งเล่นแต่ชุดใหญ่อย่างเดียว
542 3ต่ำ
เอามาผ่าพี่ดุลคนละครึ่ง
มึงเล่นไปนี้ไป
เออ
มึงเล่นนี้ไปนะ
เออ
ตาม
ผมหยิบอะไรต่อวะ
542
ไอ้ทหารนี่ก็หยิบตังค์ก็มีหน่อย
พี่วัดเต็งอะไรเต็ง6ใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้ย335
นี่11ไม่แทงทีนี้
3ก็3นะ
เฮ้ยซียู
เอาดิจริง
ไม่อันเลยใช่ไหม
แรกไหม
ไม่มีพี่
ให้กับฟ้า
มี25มี25
ผมไปยอดผมก็ทิ้ง
มันเลย
เอ๊ะวัดคือ200ดิวัดจะมือ
200ยังไม่ได้ให้เลยนะ
ให้ไปแล้วพี่วัดให้ไปแล้ว หัวแล้วให้ไปตั้งแต่โต๊ะถูกแล้ว มาพี่200โต๊ะถูกแล้วว่าแล้วจะไม่นี่โต๊ะถูกให้ไปแล้ว จริงๆจริงๆพี่วัดให้ไปแล้ว
ติดกันดิ
ให้ไปแล้ว
อะไรเนี่ย
อยู่เหรอวะ
เอาวัดดวง
ผมว่ามันไม่อยู่
แหมตอนนั้นโดน
ไม่เป็นไรเดิน
ซียู
ผมว่าไม่อยู่อย่างนั้นทอมไม่ปล่อย
แข็งสี่หมดมือเลยเนี่ย
บอกนอกไปสามต่ำ
สี่มาเข้าสี่เลยสี่ต่ำ
เอาใครโต๊ะเจียอะไรเกี่ยวกับสามให้72ทุนเร็ว
ไป
อะไร
เกี่ยวกับสามอ่ะโต๊ะเกี่ยวกับสามอะไรให้72ทุนเลย เนี่ยใครโต๊ะเกี่ยวกับสามสามสามอะไรให้
กักได้ไหมเอาเป็นกักได้ไหม
ไม่เอาพี่อย่าไปเล่นไม่ชอบก็ไม่อยากเล่น
เต็งหก
โอ้โหนี่มึงแย่งกันขนาดนี้เลย
หกมา
ยักษ์ได้กันส่วนกันมั่งนะ
ไม่ชอบก็อย่า
โอ้โหเหี้ยเข้าอะไรไม่ได้เข้าสี่ต่ำ
พวกมึงนี่มือไวจริงๆนะวางพับ
ห้าได้ลง
เอี่ยว2 5โถ
เสีย200
บอกแดกหมด
เสีย 200
เห็นไหม
ไม่มีนะสี่นะบอกว่าลงเยอะ
เห็นไหม
ราคาหลอกให้เอามา100ราคาก็เป็นแซงสี่
งั้นทอมผมไม่เอาไว้หรอก
ๆบอกให้ลงเยอะๆลงน้อยจังเอาตาเดียวเสีย4,000เขามั่ง
เอาใหม่เอาใหม่
เร็วเอา
เอาใหม่
ชอบจริงเลยเจ้า
ไม่กล้ายัก
โอ้โหประกอบได้เยอะเนี่ยวันนี้ได้เยอะ
3,000
จากโต๊ะ53มันนะจาก53มัน4,000แล้วนะ
ก็ไม่กล้ายัก
จากโต๊ะ53เปิดตั้งแต่พะโล้นะยาวเลย
ผมหมดเลยเนี่ยเอฟหน้าสามถือมือ3,000
53 52
ผมก็ตามเขาไอ้เหี้ย
ผมยังไม่กล้ายักเลย กักสี่เจ้าเจ้าอ่ะ
ก่อนนะ52อ่ะ
เดินได้ไอ้เหี้ย
หกต่ำ200หกต่ำมาห้าต่ำ
200พอไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดเขาไอ้เหี้ย
ขอยูนนะทหารกินทหารได้อ่ะ
6 3
เฮ้ยมันมีโต๊ะใบเดียวก็ยังไปเอาไหม
ลงทุนไปแล้วอ่ะ
มันมีโต๊ะใบเดียวอย่าไป
ไปให้ไปให้ไป
ก็ยังจะไปเอาของผมอีก
เสียอีก200
4 5 6แหมลูกนี้กูเอาเต็มคาราเบลก็ดี
400เด้อ
เสีย200
มีโต๊ะใบเดียวอย่าไปกุมก็เอาของเจ้ามืออีกโอ้
นี่จะเดินไปสี่ร้อย
400
ได้กินร้อยไปเสียอีกร้อยนึงไม่ได้สักบาท
ยอดมา100
ไม่มี
ออกยังมัน
อันนี้นี่
สามแรกเลย
ออกอะไร
สี่หกครับครับครับไปละของผม
นั่นเนี่ยจะหยิบตังค์ไง
เปล่าผมไม่ได้ว่าผมจะทอนให้เขาเขาไม่ได้สีไงผมไม่ได้เล่นวัด ผมไม่เล่นอยู่แล้ว
ไม่เห็นทำท่า
เปล่าพี่ไม่เล่นไม่เล่น วัดไม่เล่น
35
ทั้งหมดอยู่พา
ห่วย
ได้ยินเสียงเหี่ยว
ป๋าขอโทษ
เอามากินสัก100ที่ห้าเนี่ย
เอาไปหมดเลยแน่จริง
ไม่เอาแล้วไม่เอา
เอาปะ
ไม่เอา เอาไปกักหกข้าไว้
พูดแล้วให้จริงนะ
35
10ได้
อะไรค่าโต๊ะไปไหน64อ่ะ
ผม
ไอ้ต้นถือผู้เดียวซะปืนเนี่ย
ห้าเสีย200
ยังได้เสียทุกตัวเลยกูคราวนี้สอง
มาเพ่
สาม
ห้ามาเพ่
สี่หก
ต้องไปพี่200
800นะ
เดินมาไปลงไป200เดินมา
800
อ่ะมันนี่แปดมาสอง
400
ไม่ใช่อยู่ละพระเอาไหมผม
มึงเขย่าไงมันก็มีห้า
เหรอ
อันนี้มึงเปิดหน้าแล้วเนี่ยมึงจะมาแก้สถานการณ์ลูกห้ากูแล้วนะ
นี่เทียเดียวก็พอแล้วนี่ตั้งคักเนี่ยเดี๋ยวยื่นให้ฟังแล้วก็ดีแล้ว
แทงบอลกันเลย
ก็เต็งต่ำไปก่อน
เล่นบอลด้วย
กว้างๆเปิด
ลองบอลมาเลย
มาแต่ไปซีเหรอ
653
ไม่น่าลอง
อ่อนยังไง
อ๋อเดี๋ยว